ครับสวัสดีครับวันนี้ว่ามาจะเร่งป้ามาทำ หมูย่างนะครับหมูย่างหมูย่าง
ไอ้เห็นหน้ากันเลย
นี่เครื่องหมูหันจะมาย่างกับ น้องน้องกี้น้องกี้เจ้าของหมูนะครับวันนี้ ครับ วิธีการทำก็หมูก็อันนี้ป้าป้าทำตัวแล้วมาทำเอาเครื่องในออกแล้วก็มา ถ้าเครื่องปิ้งนะครับเครื่องหมูปิ้ง ครับ
มันไปได้
เครื่องเคียงก็มี กล้องม้วนเหมือนกันนะครับเครื่องเดียวเจอมาจากกล้องหลุงวิน ไม่ได้ทำเองมาไม่ได้ทำเอง ครับ ตายตัวนะครับเดี๋ยวเราไปอัน
อะไรแบบนี้เนี่ย
อ๋อ ติด
ได้ตัวเลย
ตายตัวตัว นี่ยางไปเรียกรวมนะครับที่นี่ตาเปิม ยางไอ้กรอบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมากินมาร้อยกับมาเดี๋ยว
ตำตัวตำตัว
แกนั่งโง่อยู่แล้วแกนั่งโง่อยู่แล้วเรียก แกนั่งโง่อยู่แล้ว
เนี่ยตำตัว ตัว
กินตักตัว
ร้อย
อ่า เดี๋ยวเราป้าไปอันนะครับ ก็อย่าหมูมัน อันนี้หมูกีปลาต้มเตือนนะมันไหม ครับ ครับ กล้องกล้องเบาจีกล้องเบาจีกล้องน้องเบาประมาณนี้
พอดีก่อนว่าเอ่อตำบุญ
อย่างไงร่ำ เอาได้คน นี่
น้องอยากได้ไป
กำลังร่ามปอดช่วยกับร่ามปอดช่วยพอดีเลย นี่คนยางคนยาง ไหวเปื้อนเลย โอ้ไหวไข่กำลังช่วย
เร็ว
นี่ล้านบ่าวนะครับมาจากตรงกล้ากันเลยยางมู่เลย ยัดเต็ม
หมูไม่มีบัตร
ครับเดี๋ยวนั่งจากกรอบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีบัตร
เดี๋ยวมาป้าไปกินเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนะ วันนี้ก็ไล่คนไล่คน
ตัวลุงตัวลุง
อ่ากินอยู่ไปบานบานนะครับโอ้ย ร้อยร้อยร้อย อันแล้วลาว กำลังได้ตีไม่ได้ตีที่รักปักก่อนรักปักก่อน
เอออย่าบังมือเนี่ย
ครับอ่ากำมุนไปเลยครับตัวนี้กำลังร่ามกำลังร่ามของจีกำลังมุนไปเลยนะครับโอ้ ช่วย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  กำลังอีกรอบเลยครับ
รอยแรงรอยแรง
นี่นี่มุนมุนเหล็กรอบนี่มุนมุนเหล็กนั่งได้กินไหมเนี่ย น้องบับอ่าโอเคครับโอ้กำลังได้ตีครับเกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวเย็นเย็นเดี๋ยวได้กิน เลวหมู กีปลาต้มเตือนร้อยบนนี้ครับตีเลี้ยงเนี่ยเป็นหมูลุ่มนะครับเนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ครับ โอ้ย นี่ที่ไอ้ตองกันเลย แน่นๆเลย นี่เป็นหมูลุ่มนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาเป็นหมูลุ่มเลี้ยงแบบบานๆ เดี๋ยวไปเล่ว่าร้อยบนไหนนั่งมันกรอบไหม อ่า
นี่ไปก้าวโครงเขาเขากันเหรอ
เต้เล่เต้เล่ว่าแกงบนไหนครับเนื้อเริ่มปริเริ่ม
อ๋อไม่เก่งแต่ได้ดีอ่ะ
เริ่มกรอบเริ่มกรอบเริ่มกรอบ
อันนี้อย่างนวล
อ่าจักปักก่อนจักปักก่อน
มืดมืดบาง
อืม ร่ามกำลังช่วยพอดี ก็จักแป๊บก็จักแป๊บ คนยางเหงื่อแตกเลยครับ หมูหันชุดหนองจีเมืองจังนะครับ ครับ ทำไปกินไปเจียดไปนะครับโอ้เล่ปรุงหลักๆนั่งมัน
นั่นไหนมาสิโยเห็นไหม
อ้ายในเร่งอก
ไม่มันไม่ มันติดนู่น
กับโรนระกิดแต่ว่าตัว
โอ้มีไง
อืมกำลังได้ตีครับ กำลังกรอบกำลังกรอบ กำลังร่ามกำลังร่ามกวางเจียงกวางเจียง หันมาเลยก่อนนี่จิ หันเลยก่อนว่าเนื้อข้างในร้อยไหม โอ้ยเบียดแต่เนื้อก่อนกับข้างในว่าร้อยไหมก่อนมาชุกแล้ว อ๋อชุกดีเดียวครับแต่ยังไม่ยังดีเดี๋ยวโรโรโรความกรอบครับ
ที่เราเนี่ย นี่กากินเองเลย
อืม โรโรโร
เจ
โรสักแป๊บก่อน
โมจูตามกันเล็กจ้ำ
อืมครับนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวก่อนแป๊บ
เรื่องอะไรเนี่ย ไอตอนเลียมือนะมึง
ครับมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับที่ทำให้หมูกรอบนะในชุดอ่า น้องจีนะครับน้องจีหมูหัน เมืองตรังนะครับก้องจังหวัดตรังอำเภอเมืองเทศนะครับนี่ ขั้นตอนสุดท้ายคือเช็ดน้ำมันให้ เองตัวเดียวแล้วก็ยางให้ร่ามเดี๋ยวให้กรอบนะครับนะนี่ครับ อืม กับ เช็ดน้ำมันเองนะครับนี่ชุด ชุดชุดจะพอของเขานะครับไม่ได้มีความลับเลยแต่ว่าบอกกันตรงๆเลยครับนะ ครับถึงกันขั้นตอนสำคัญของของทำให้หมูกรอบนะครับนะ อ่าต้องเปิมต้านะครับนี่หลวงปู่ที่ว่ามาจากสงขลานะครับ มาทำให้เบามาดกินครับ น้องจีน้องจี
แล้วบอกให้ได้รู้
นี่เพิ่มความกรอบเลยครับเดี๋ยวเพิ่ม
เอาจริงเลย
ความสุก
ทำไปทำมา อีกนิดนึงอ่ะจริง
กำลังปุดปุดนี่กับกำลังอีกรอบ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  เล่เล่พี่น้องเล่เล่เล่ ไม่นานแล้วไม่นานแล้วครับไม่นานเกินรอ ประมาณสักอีกหนึ่งชั่วโมง ครับ คนตาเออคนคนนั้นเอื้อเต็กมาเลย ครับ อ่ากำลังได้ตีกำลังได้ตีครับนี่คือเซตเร็วกรอบเร็วนั่งกรอบกรุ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 บ
ตรงนี้มันดูดีคนล้อมล้อมหมากทับก้งทับก้งคนหนังเต็มเข้าใจไหมเอาแต่ก้องออกแต่คนหนังเต็ม
กรุบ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  ครับ ครับ สูตรดังเดิมนะครับสูตรดังเดิมที่ฉันอาจจะดูแบบเหมือนไม้แต่ไม่ไม้ครับ
เข้าใจไหม
ครับ ครับสวัสดีครับปกบามาชาโดเรนะครับวันนี้ป้ามา กิน หมูหันนะครับสูตรหนองจีนะครับนะกล้องจังหวัดตรังนะครับหมูหันโดยสูตรกล้องของบ่าวเองนะครับกาติมานต่างเป้นะครับไล่คนไล่คนคืนนี้มี อ่าก็เยาว่า วันชาติเดือนสิบนะครับพี่น้องมารวมตัวนะครับครับมากว้างเรื่องก่อน กรอบกรอบกรอบ ครับ ครับหมูหันตัวนี้อ่าเป็นหมูเป็นประมาณสิบเจ็ดถึงยี่สิบโลนะครับแต่ว่าพอย่างมาเร็วกาเลือประมาณสิบสองโลนะครับ กาเป็นหมูปืนบ้านนะครับหมูอ่าเรียกไงว่า เอ่อ หมูกีปลาปลาหมูเตือนนะครับนะเด็กครบโอ้เด็นี่บะมัดติ้มมาเร็วครับเดี๋ยวกินเลยนะครับนี่
ไม่มีบัตร
อืม ครับ ติดต่อได้เลยนะครับตีเบาหมานะครับพอน้องเบาหมาเลี้ยงเองเป็นหมูที่ว่าโปรตีนพิษนะครับนะ อืม ครับ ร้อน อืม โอ้ยนี่น้องบ้าประมาณนะครับ คุณตัวอย่างแต่นั่งรกรอบแล้ว
ร้อยกับร้อย
ครับ ครับเดี๋ยวเราแบ่งกันต่างเป้นะครับ
ร้อยกับร้อย ไปอย่างงี้
มาเลยเนื้อก่อน อืม เนื้อหน่อย
เม็ดเดียว
บัวกลางงูไม่ไม่มีกินนะครับแต่ว่าประมาณกินก่อนจิ้มก่อนสักแป๊บก่อน
มา
อืม
มาไปอย่าง
ครับ
มันเรื่องดำบารมา
มามามา
มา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 
มามาเอาเบอร์
มาเลยมาเลยทีนี้มา กับ
มากินหนังตัวเลยนี่
กับพี่น้องพี่พี่น้องพี่พี่น้องพี่
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับพี่น้องพี่
กับ
ครับก็อยากลง
เอาตักตักตัก
พี่น้องนะครับ อืม หยิบได้เลย
มาได้ก่อนแล้วครับ
เอา คนที่ว่าตอนตอนกินคืนนี้เดี๋ยวมาครับลองพวกกินเลยดิ ดูดูวันไปเด็กลอง
ร้อยกับร้อย
ว่าเกี่ยวไอ้กรอบเกี่ยวไอ้กรอบ
มาจากตรงกลางนะครับตรงกลาง ด้านบ้าด้านบ้ามาจากตรงกลางวันนี้ตั้งใจมากินอ่า ม้วน ของมาจี มากล้ามแบบถึงเป็นน้องบ้าก็มาบามัดจัดร้อยแรงนะครับ ครับผมร้อยแรงครับ
โดกไอ้นั่นหลวดโยหลวดโยลง
ร้อยครับร้อย เนี่ยเรื่องเกียร์
อยากกินกิน เดี๋ยวดูนู่นตีไปอ่ะตีไปอ่ะ
ครับกินแบบวิธีชาวบ้านเนี่ยก็อยู่แบบบ้านๆเนี่ย
ไม่ได้กินได้กินไม่ต้องเก็บกับไม่ต้องเก็บกับ
กับกับวักกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ตรงว่าบ้านนะครับนี่คืออยู่แบบบ้านๆกินแบบบ้านๆนะครับ
บามัดจิ้มจิ้มสักทีอ่ะก้าวก้าวกล้องที่อ่ะ
ขอบคุณ มือกลองนะครับน้องครีมน้องครีม
เนื้อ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  จิ้มเนื้อรอนะครับรอ
นี่ดูน้องจีนะครับน้องบ่าวประมาณ
เจอกันจริงเลยไหม
โอ้ร้อน
เจ๊งเลยในกูไหมเอ๊ะ
ร้อนเดี๋ยวเหรอ จะร้อน
ได้กินมะม่วง
ครับอืม สวัสดีลุง
ไม่ตอบมันสิ
เอาเอา
มากินว่ากูแล้วยังแม่กินใจ
วาง
นี่ทำไมทำไมแจงนิดเดียว
ครับ
เหมือนกาจิกโก้
ครับเลยพี่น้องพี่น้องเลยกันพี่น้องหลับพี่ ครับนี่อยู่แบบ
ร้อยกับร้อยร้อยร้อยบางเลยครับร้อยบางเลย
เหมือนชาดันจิ๊บบวงครับ ครับ
ร้อยเลยครับร้อยเลย
ตุ้งไก่ได้เด็ดนะครับ
ร้อยเลยครับร้อยเลย
โน่โน่ไปตัด
พี่น้องหลับพี่ครับอ่าทิพคนพี่น้องนะครับ
ไปไป
ก็ตรงตายายแม่เลือดแต่ลูกหลาน
อ๋อนี่คน
ครับ กกว้างนะพี่น้องนะ กำลังมั่น กำลังมั่น นี่ครับอาจจะมือระกิดแต่แป๊บเดียวเด้อแต่กล้องแล้วพี่น้องเออ <laughs> หมดแล้วครับหมดแล้วแป๊บเดียวนะครับสูตรนี้มันสูตรบานๆกินด้วยนะครับแบบ
มือเผ็ดไปเลย
ครับ
จ้า
ก็ฝากติดตามนะครับนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดเลยหมดเลยนะครับนะกับประมาทจะด้วยเร่งนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับที่ว่าคอยรับชมนะครับนะเนี่ยนี่เบเจ้าคนช่วยนะครับส่วนหัวนะครับนะโอ้ตื้อตั้งแต่งเลยนะครับครับมีความสุขนะครับนะอยู่กับครอบครัว
ร้อยกับร้อยเนี่ย ร้อยได้มา ร้อยหมด
หมกในเรียน
เนี่ยค่ะตายาปอบค่ะ
มันออกอากาศมานั่น
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยจากก่อนนะครับคลิปนี้กาบามาจะด้วยเองกาก็ก็ ว่ากำลังใจทุกๆท่านที่ว่าก็ขอบคุณที่ว่าก็ติดตามนะครับก็ขอบคุณมากครับ